เท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
ลดได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะทุน
โอกาสหน้าเจอใหม่นะคะ
หน้าเจอใหม่นะคะร้านปลาเลยค่ะ
เอา
ขายเลยค่ะ ใช่
ก้อนก็เห็นวันนี้ก็เห็นอีกแล้ว
<laughs> ใครมาต้องแวะอ่ะ ใช่ ใครไม่อยากก็ต้องจอดก่อน
ช่วยซื้อหน่อยนะคะ
ค่อยกินวันหลังแล้วกันค่ะ
อ่ะ
มาใส่ตู้เย็นไม่กินมัน
โอ้โห กินวันหลังก็ได้ค่ะคุณยาย
ค่อยกินวันหลังก็ได้ค่ะ
โอ้ <laughs> ดูสิ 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 ใครมาก็ต้องแวะ
เดี๋ยวไงหลังนะ รู้สึกว่ามันมีเมเหลือเกิน เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนนะรีบ เดี๋ยวฝนตกใส่หัวเมื่อกี้ลมมาอยู่ตรงไหน อยู่ในรถเหรอ กลัวไหมลมแรงๆเมื่อกี้ที่ฝุ่นโป่งเลย นั่งแล้วก็ไล่ลม
เอา ไปห้างแล้วจะมาซื้อปลาหนูได้ไงล่ะ
ไม่ก็ไล่ลมหนูจะขายของลมอย่ามานะหนูจะขายของแบบนี้ไม่ใช่ไล่คน ไล่ลมที่มันพัดแรงๆอ่ะเข้าใจไหม
ไม่ใช่ แล้วไปละแล้วไปช้อปปิ้ง แล้วหนูจะมีคนซื้อปลาหนูเหรอ
โอ้ ถ้าไล่อ่ะ <laughs> เขาไล่
จะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวมา
ก็จะไปรถช้อปปิ้งแล้วจะมาซื้อปลาหนูเหรอ
ถึงว่าเยอะ
ลูกปลานะคุกก่อน
อ่ะเรียกลูกค้าต่อ
ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยไปช้อปปิ้ง
<laughs> ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่เห็นยังเรียกอีก
น้ำยังไม่ค่อยหมดค่ะ
คะ
ยังมีอยู่ค่ะ น้ำยังไม่หมด
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูรีบขายให้หมดเลยนะคะ
ค่ะปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าโหหมดคนละ
โอ้โหหมดคนละ
ไหนบอก
น้ำมันตอนเต็มเลยเนี่ย
เออ
แม่เขาไม่น่า
โอ้โห
ป้าหลบหน่อยค่ะ
แม่ค้าตัวน้อย น่ารักจังเลยลูกจ๋า
จ้า เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะ
เออ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ น้องข้าวหอมบอกเดี๋ยวกลับก่อนนะคะ
ป้าถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะ
จ้าปลาร้าปลาส้มค่ะ
ป้าจะต้องพาไปไหนค่ะ ปลาจ้าปลา
นี่ไง ถ่ายไลฟ์สดแล้วแบบคนเต็มเลย
คนขวาคนนี้ก็ถ่ายคนนี้ก็ถ่าย
เดี๋ยว
อร่อยเลยนะคะ เอาป้าซื้อเป็นไฟแล้วไม่ซื้อปลาหนูเลยเหรอ
ซื้อแล้วไง จำไม่ได้เหรอ
ปลาร้าปลาต้มจ้า น้ำมันวิ่งไม่ไหวค่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ช่วยซื้อหน่อยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้าไม่รีบมาซื้อเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะห้ามเก็บกระติกนี้นะ เพราะว่าเป็นกระติกหนูค่ะ
เออ
อันนี้สีอะไร
สี เทา เงิน
จะต้องมีคนแวะมาตลอด
เก่งมาก
ไม่แรงไม่แรง
<laughs>
ไม่แรงไม่แรง
ไม่แรง เออ
อะไร สีอะไร
สีเงิน
ภาษาอังกฤษว่า
silver
โอ้โห ขนาดป้ายังไม่รู้เลย <laughs> โอ้โห
เก่งมากเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาถามนะ
สีเงิน silver
ครูภาษาอังกฤษ
สุดยอด หนูเรียนที่ไหนคะลูก
ยังไม่เข้าเลย
ยังไม่เข้าเลยค่ะ ไปสมัครไว้ก่อนค่ะ
เหรอ เอาแล้วเขารู้
เขารู้ในโทรศัพท์
อุ้ย เก่งอ่ะ เหรอ
รู้เยอะ
สีเงินแปลว่า silver
Silver แล้วสีเหลืองล่ะคะ
โอ้โห
จ้า
Yellow โอเคเสื้อสีแดงของแม่นู่นนะคะสีแดงนู่นน่ะ
red สีแดง
เนี่ยเห็นไหม เก่งมากเลย แม่ค้าขายปลาค่ะ
Blue สีฟ้าโอเค
โอ้โห
Pink สีชมพู
ไม่จะเอาใส่กางเกง
เก่ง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 
ครับผม